สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นการบันทึกรายการตาม Case Study จากหนังสือการใช้โปรแกรมบัญชีสำเร็จรูป วิชา ACC3240 ด้วยการใช้โปรแกรมบัญชี SmartBiz ค่ะ โดยในที่นี้นะคะเราจะทำการใช้งานที่ Crystal Business Intelligence โดยสร้างกราฟ Pie 3D เปรียบเทียบยอดขายสินค้า และ Export เป็น Image ชนิด JPG ค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้าโปรแกรมแล้วนะคะ ให้กดเลือกที่ Business Intelligence ค่ะ กดที่ Business Intelligence อีกครั้งหนึ่งนะคะ เลือกที่ระบบขายค่ะ วิเคราะห์การขายค่ะ ตั้งแต่วันที่นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น 01012552 ถึง 31122552 ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดโอเคเลยนะคะ เราให้ระบบ running ให้นะคะ ก็จะขึ้นไอคอน BI ด้านล่างนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นเราจะทำการตัดวันที่ออกนะคะ โดยการคลิกขวาที่วันที่ และลากไปปล่อยที่ว่างด้านบนนะคะ แล้วก็ตัดชื่อยอดสินค้าทำเหมือนตัดวันที่ค่ะ คลิกแล้วลากไปปล่อยเลยค่ะ แล้วก็ตัดมูลค่าหักส่วนหลังหักส่วนลดนะคะ โดยไปที่ Dot Filter Fill Here นะคะ เลือกที่มูลค่าหลังหักส่วนลด คลิกแล้วปล่อยไปวางไว้ด้านบนเลยนะคะ ที่ว่างด้านบนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วไปที่เมนูค่ะ เลือกที่ชาร์ตนะคะ เลือกที่ show chart ค่ะ ระบุหัวข้อนะคะ ให้เปลี่ยนเป็นยอดขายสินค้าปี 2552 ค่ะ ชนิดกราฟนะคะ ให้เปลี่ยนเป็น Pie 3D Graph ค่ะ ต่อไปนะคะ field หลักนะคะ ให้เปลี่ยนเป็นชื่อสินค้าค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วกดโอเคเลยค่ะ ระบบจะทำการ running ให้นะคะ กดที่ BI ไอคอน BI ด้านล่างเลยค่ะ ก็จะได้เป็นกราฟ Pie 3D นะคะยอดขายสินค้าปี 2552 ค่ะ ต่อไปเราจะทำการปรับแต่งเล็กน้อยนะคะ โดยไปที่คุณสมบัติกราฟนะคะ ด้านข้างค่ะ เลือกที่ปรับแต่งสินค้าค่ะ ต่อไปนะคะ ไปที่ช่อง Export Point นะคะ เปลี่ยนจากนั้นนะคะ เป็น All ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดที่ว่างด้านซ้ายมือเลยนะคะ เพื่อให้แถบตรงนี้หายไปนะคะ จากนั้นนะคะไปที่ชาร์ตค่ะ แล้วก็กด Export ค่ะ เลือก Image นะคะ เลือกสกุล JPG ค่ะ กด Save เลยค่ะ ต้องการเปิดไฟล์ที่ท่าน Export หรือไม่นะคะ กด Yes ค่ะ รอให้ระบบทำการเปิดไฟล์ให้ก่อนนะคะ ก็จะได้เป็นรูปยอดขายสินค้าปี 2552 นะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ